ปันปันโพสต์ฉีดวัคซีนโควิดครบแล้ว สถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ซึ่งปัจจุบันยังคงมีความรุนแรง และไม่สามารถคาดการณ์ได้ว่าจะยุติเมื่อใด ซึ่งการที่จะให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้ ทางออกคือต้องให้ประชาชนได้รับวัคซีน เพื่อสร้างความคุ้มกันหมู่ให้เร็วที่สุด เช่นเดียวกับนักแสดงสาวปันปันสุทัตตาที่เข้ามารับการฉีดวัคซีนป้องกันเชื้อโควิด สิบเก้า เข็มที่สอง เป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากที่เจ้าตัวเข้ารับการฉีดวัคซีนเข็มแรกไปในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมา งานนี้สาวปันปันได้โพสต์ภาพขณะเข้ารับการฉีดวัคซีนเข็มที่สอง ระบุข้อความว่าครบแล้ว สอง โดส มาอัปเดตอาการการฉีดSinovacค่ะ เข็มแรกอาการปกติ เข็มสองอาการปกติ มีอาการกลัวเข็มเล็กน้อยทั้งสองครั้งค่ะ จบการรีวิวค่ะ ขอขอบคุณภาพปันปันสุทัตตา ภาพและแหล่งข้อมูลข่าวสยามรัฐค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ